สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่า ผมเทพจนทุกคนอยากลุกขึ้นมาตบมือให้ วันนี้เดินทางมาถึงเล่ม 4 แล้วค่ะ สำหรับเล่ม 4 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของความชั่วร้ายของคนเนี่ยก็ยังไม่หมดไป แถมยังเพิ่มความชั่วร้ายมากขึ้น จนผีเนี่ยดูน่ากลัวน้อยไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าน้องกู้ของเราแม้จะเป็นต้าซือ น่าจะเป็นต้าซือที่ปราบคนใช้ผีผิดวิธีมากกว่ามาปราบผีที่โหดร้ายค่ะ ตัวอย่างนั้นคืออะไรนะเหรอ ก็อย่างเช่น นักแสดงสาวคนหนึ่งที่เข้าวงการมา แต่ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะพัฒนาฝีมือของตัวเองเพื่อให้ดังขึ้น แต่กลับหาหนทางลับ สร้างข่าวให้ตัวเองไปเกาะตามผู้รวย ถึงขนาดยอมทำผิดทำของเล่นคุณไสยใส่ผู้ชายทั้ง3คน ให้มาหลงไหลตัวเองเพื่อที่จะได้สนับสนุนให้ตัวเองนั้นโด่งดัง แน่นอนว่าน้องกู้ของเราเมื่อไปเจออย่างนั้นเนี่ยไม่มีทางจะยอมได้แน่นอน คนอะไรทั้งบังคับทั้งฝืนใจแถมยังทำนิสัยไม่ดี หวังดังทางลัดอีก น้องกู้ของเราเลยจัดการแก้ของแถมยังทำให้ของนั้นสะท้อนกลับไปยังคนที่ยังคิดไม่ดี ชีวิตของหญิงสาวคนนั้นแทนที่จะได้ดีก็เลยกลับเป็นกลายเป็นว่าต้องมารับผลกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ จนแทบจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่ไม่ว่าน้องกู้จะเห็นความชั่วร้ายของจิตใจคนมากแค่ไหนก็ตาม มาในเวลานี้น้องกู้เขามีที่พึ่งทางใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นดังนั้นทันทีที่กลับมาบ้านหรือได้เจอกับคุณอวีเข้า จิตใจที่ห่อเหี่ยวกับความชั่วร้ายก็กลับมาเบิกบานได้ทันทีค่ะ เพราะคุณอวีนั้นเขาได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ว่าเขานั้นไม่แคร์เลยว่าน้องกู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยจะเป็นน้องกู้คุณชายสามของตระกูลกู้ หรือจะเป็นน้องกู้ที่เคยเสียชีวิตสละชีวิตเพื่อคนชาวเมือง เพราะไม่ว่าจะเป็นน้องกู้หน้าไหนคนไหนก็ตาม ก็เป็นน้องกู้คนที่คุณอวีเนี่ยเขารักอยู่ดี เมื่อรู้ว่าคุณอวีรับได้น้องกู้ของเราที่เคยทุกข์ใจว่ามีความลับกับคุณอวี ตอนนี้ก็สามารถยิ้มแย้มได้เต็มที่เดินหน้าลุยต่อเปิดเผยความสัมพันธ์ให้คุณพ่อได้รับรู้ แน่นอนว่าคุณพ่อเนี่ยเมื่อได้รับรู้มีหรือจะยอมแต่โดยง่าย ตั้งท่าเลยค่ะ เตรียมท่าจะขัดขวาง แต่พอมาเจอลูกเล่นของสกุลอวีแถมยังเจอเมียสุดที่รักคอยกล่อมคอยพูด แผนการขัดขวางนั้นก็เลยล้มลง ตกปากรับคำยอมรับถึงขนาดเตรียมยกน้องกู้เนี่ยให้กับสกุลอวีไปเลยด้วยซ้ำจนแม่น้องกู้เนี่ยต้องเต้นเล่าว่าทำไมสามีถึงได้ยอมยกลูกตัวเองได้ง่ายขนาดนี้นะ เมื่อทั้งครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รับรู้คราวนี้ทั้งคู่ก็เลยเปิดเผยความหวานได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่แคร์ใครทั้งนั้นนั่นแหละ ก็คนเรามันรักกันนี่เนาะ และที่ไม่แคร์มากกว่าเดิมของน้องกู้เนี่ย ก็คือในเมื่อแฟนตัวเองรู้แล้วว่า ตัวเขานั้นคือใคร น้องกู้ก็ออกตัวพิทักษ์โลกอย่างเต็มกำลังไปเลยค่ะ จุดนี้นี่เองที่ทำให้คุณอวีเนี่ยรู้สึกปวดหัวอยู่ตลอดเวลา เพราะเขานั้นน่ะเป็นกังวลเหลือเกินว่าน้องอวีจะทำอะไรที่เกินตัว และทำให้ตัวเองต้องไปเจอกับจุดจบที่น่าสงสาร เหมือนในครั้งก่อนที่ต้องสละชีวิตของตัวเอง แต่เรื่องอย่างนี้จะห้ามก็คงห้ามยาก เพราะน้องกู้ของเราเนี่ยเขาเป็นท่านพิทักษ์ถูกไหมคะ เขาก็เลยแต่ได้คอยช่วยเหลือแล้วก็ประคับประคองน้องกู้ ไม่ให้ไปเจอกับจุดจบที่ไม่ดี คอยออกตัวปกป้องไม่สนเลยว่าจะเป็นใครที่คอยทำร้ายน้องกู้ คนหรือว่าผีก็ตาม คุณนวีพร้อมจะกำจัดให้หมดทางไปค่ะ น้องกู้เห็นแบบนั้นก็เลยได้แต่ให้คำมั่นสัญญาว่า เขาจะดูแลตัวเองไม่เอาไปเสี่ยงอันตรายเด็ดขาด ขอให้คุณอวีเนี่ยนั่นไว้ใจ แต่จะไม่เสี่ยงอันตรายจริงเหรอ เพราะไอ้กิจกรรมล่าสุดที่ไปทำกับเพื่อนคู่สีเนี่ย ก็ไปเป็นการนั่งปราบผีร้าย ซึ่งดูท่าทางจะร้ายมากด้วยนะ เพราะถึงขนาดสะกดจิตคนให้คนธรรมดากลายเป็นคนคลั่งได้เลยแหละ ส่วนจะปราบได้ไหมก็คงต้องไปติดตามกันต่อในเล่มต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย